เรื่องกรณี King Power รู้สึกว่าจะมีมุมมองที่แตกต่างกันระหว่างสื่อมวลชนบางฉบับ กับคนที่ทำหน้าที่อย่างสนชเนี่ยนะฮะอย่างวันนี้เนี่ยข่าวล่าสุดก็คือทางสนชเนี่ย ได้ไปยื่นเรื่อง ร้องทุกข์กล่าวโทษ ต่อคตส.เพื่อให้คตส.เนี่ยดำเนินการสอบสวนเอาผิดคนที่กระทำให้รัฐเกิดความเสียหายกรณี King Power นะฮะอาจารย์
มีใครบ้างที่คตส.ไปยื่นว่าให้เอาผิดมีใครบ้าง
ครับที่น่าสนใจนะฮะอาจารย์ตรงนี้มีอยู่ตรงนี้เขาบอกว่า ตัวละครเนี่ย ทางหน่วยงานเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมีแน่ๆนะฮะก็คือมีเป็นต้นว่า คุณศรีสุขจันทรางสุนะฮะแล้วก็ผู้บริหารทอท.ชุดที่แล้วแล้วก็มีนักการเมืองเนี่ยก็มีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับที่น่าสนใจก็คือมีเอกชนติดมาด้วยอาจารย์ เขาบอกว่าต้องดำเนินการสอบสวนด้วย ผู้บริหารบริษัทเอกชนทั้งกลุ่ม King Power และบริษัทที่ปรึกษาในการออกแบบคือบริษัท แอกจำกัดและบริษัทที่ปรึกษาในการกำหนดมูลค่าโครงการคือสถาบันทรัพย์สินทางปัญญาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ผมคิดว่าที่ทางสนช.เนี่ยทำหน้าที่กรรมาธิการแล้วก็ไปร้องต่อคตส.ผมก็คิดว่าครบถ้วน
ครับ
ทีแรกผมเองเนี่ยเมื่อเช้าฟังข่าวบางคนบอกว่าจะเอาผิดแต่เฉพาะคุณทักษิณคุณสุริยะและก็เจ้าหน้าที่คือบอร์ดเก่าของทอท.
ครับ ครับ
ผมก็คิดว่าถ้าเอาแค่นั้นเนี่ย ไม่ครบถ้วน นอกจากไม่ครบถ้วนไม่ใช่ไม่เห็นด้วยแต่ไม่ครบถ้วน
ครับ
และถ้าไม่ครบถ้วนเนี่ยในข้อกฎหมายมันจะไปเข้าล็อก King Power เลย
เขาล็อกยังไง
แต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยครบถ้วนดี
ครับ
นะครับในที่สุดเนี่ยเราก็ต้องชมสนช.ว่าการทำสอบสวนได้ครบถ้วนกระบวนความ
บริษัทเอกชนเข้ามาเกี่ยวยังไง
ที่บอกว่า ที่บอกว่า ถ้าไม่ครบถ้วนจะเข้าล็อกเนี่ย มันก็จะไปเหมือนกับคุณจุลจิตบุญเกต
ครับ
ซึ่งเป็นรองประธานของ King Power แล้วก็บุคคลคนนี้เคยได้ยินไหมบางคนก็บอกว่าเป็นล็อบบี้ยิสต์ เป็นนักล็อบบี้
แล้วฮะ
แล้วก็เป็นคนที่เป็นคนจัดการ ITV ด้วย
ครับ
แล้ว ITV ก็มีปัญหาเที่ยวนี้มา King Power ก็มีปัญหาอีกเหมือนกัน
ฮะ
คุณจุลจิตนะเคยอยู่ไทยออยล์
ครับ
มาก่อนนะครับ
เขาล็อกยังไง
เข้าล็อกก็คือว่าคุณจุลจิตพยายามจะให้ข่าวอยู่ตลอดเวลากันหน้าหนังสือพิมพ์ก่อนหน้านี้สัก 2-3 วันถ้าคุณดู
ครับ
บอกว่าบริษัท King Power เนี่ยบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่รู้เรื่องอะไรเลยในเรื่องที่ทำมา
อืม
แต่เป็นเพราะบอร์ดเก่าและเจ้าหน้าที่ของทอท.และบอร์ดเก่าเป็นคนบอกว่าทำสัญญาได้ ตัวคนเอกชนเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ไอ้เรื่องพระราชบัญญัติร่วมทุนระหว่างรัฐกับเอกชนที่บอกว่าถ้าเกินพันล้านเนี่ยจะต้องมีกระบวนการขั้นตอนก่อนทำสัญญาเนี่ยจะต้องมีกระบวนการขั้นตอนเนี่ย
ครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
บอร์ดชุดเก่าของทอท.ว่ามายังไงเราก็ทำตามทุกอย่าง
แล้วก็บอกด้วยว่าเปรียบเสมือนเราขึ้นรถเมล์
ครับ
เจ้ากระเป๋าเนี่ยมันเอาตั๋วปลอมมาขาย
อืม
พอเวลาเราซื้อตั๋วแล้วเนี่ย มารู้ทีหลังว่าตั๋วปลอมจะถีบเราลงรถเหรอ
ในตรวจมาตรวจเจอทีหลัง
เราไม่รู้เรื่องเลยเราบริสุทธิ์เหมือนคนขึ้นรถเมล์เลยไม่มีผิดเลย ฟังดูนี่แหม
ก็น่าเห็นใจนะถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
น่าเห็นใจมาก ผมก็ต้องถามคุณจุลจิตกลับไปนะครับว่า King Power นี่ไม่รู้เลยเหรอว่าจริงๆเนี่ยเราทำประมาณหนึ่ง ในส่วนที่เป็น อากรสิน ร้านค้าปลอดอากรหรือที่เรียกว่า
ปลอดอากร
duty free
ครับ
ทำจริงเนี่ยประมาณ 11,000 ตารางเมตรเนี่ยไม่รู้เลย แต่ว่าเราไปทำสัญญาเขา 5,000 เนี่ยอุ้ยเราไม่รู้เลยว่าเราทำแค่ 5,000 จริงๆเนี่ย 11,000 King Power นี่บริสุทธิ์ไม่รู้เลยเลยครับว่าเราไปทำสัญญาไปแค่
ครับ
5,000 มูลค่าในการคำนวณมันเลยไม่ถึงพันล้านมันเลยออกมา800 ล้าน
อ๋อมูลค่าการคำนวณเนี่ยมันไปเกี่ยวกับพื้นที่ด้วย
อ้าวใช่ไหมล่ะ พื้นที่ในการลงทุนเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
King Power นี่ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วทำ 11,000 ประมาณ 11,000 ตารางเมตร
อืม
แล้วเวลาไปทำกับ ท่าอากาศยานเนี่ยไปทำแค่ 5,000 เนี่ย
ครับ
บริสุทธิ์มากตัวเลข 5,000 กับ 11,000 นี่ก็ไม่รู้
ครับ
พอเขาใส่ 5,000 ก็ 5,000 นะ
อืม ครับ
ไม่มีเจตนาเลย2 King Power เคยไปขอ กับกรมศุลกากรว่าพื้นที่ใดก็ตามเนี่ยนะที่จะไม่มีอากรเนี่ยจะไม่เก็บภาษีเนี่ยนะเขาต้องไปบอกว่าในพื้นที่ใดมีเนื้อที่ทั้งหมดเท่าไหร่กี่ตารางเมตร
จะใช้พื้นที่กี่ตารางเมตรพูดง่ายๆครับ
และอยู่ที่ไหน ก็ไปขอ แล้วก็ไปขอ 10,000 กับ 700 กว่าตารางเมตร
อ้าวไม่ได้ขอ 5,000 นะฮะ
ไม่ได้ขอ 5,000 ตกลง King Power ก็บริสุทธิ์ผุดผ่องไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย นะเพราะว่าที่ทำไป 10,000 กับ
อันนี้มีเอกสารยืนยันเลยใช่ไหมฮะ
700มีเอกสารทางกรมศุลกากรส่งเอกสารมาเรียบร้อยขอ2 ครั้งรวมกัน 17,000 แล้วไม่มีความรู้เลยว่าที่ทำสัญญาแค่
ครับ
5,000 เนี่ย มันต่ำกว่าความเป็นจริงมันก็เลยไม่เข้าร่วมทุน
ครับแล้วตอน
แล้วไม่รู้อีกว่า ไอ้ที่คำนวณไว้นะมันไม่ได้รวมเชียงใหม่ภูเก็ตและหาดใหญ่เพราะมันมีเนื้อที่ในการที่สินค้าปลอดภาษีที่เชียงใหม่ภูเก็ตและหาดใหญ่ ไม่รู้เลยว่าตัวเองมีคำนวณส่งไปเนี่ยเพียงแค่ สุวรรณภูมิอย่างเดียวโอ้นี่ก็บริสุทธิ์ผุดผ่องมากไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
ตกลงไปเปรียบเทียบได้ไหมกับคนที่ขึ้นรถเมล์แล้วไม่รู้เลยว่าตั๋วปลอม หรือว่ารู้ด้วยว่าตั๋วมันปลอมแต่ซื้อ
เห็นว่ามันถูก
เพราะเห็นมันถูก <laughs> เพราะฉะนั้นผมไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตเท่านั้นแหละครับว่า
อ้าวแล้วสถาบันทรัพย์สินทางปัญญาทีนี้อาจารย์
สถาบันทรัพย์สินทางปัญญา
เขาเป็นหน่วยงานวิชาการบอร์ดชุดเก่าตั้งโจทย์มายังไงผมก็ศึกษาไปอย่างนั้น
คนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับที่ไปถึงกตสนี่คือคุณสิงหเทพใช่ไหม
ครับ
คนนี้เนี่ยมาสมัยก่อนเนี่ยจะแปลสัญญาโทรคมนาคมก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากมาย
ครับ
ว่ากระทำเพื่อเอื้อประโยชน์กับเอกชน เที่ยวนี้คุณลองฟังดู สถาบันทรัพย์สินทางปัญญาของจุฬาเนี่ยไปพิจารณาสองสัญญานี้ สัญญาที่ เรื่องดิวตี้ฟรีเมื่อกี้นี้ 5,000 ตารางเมตรเอา 5,000 เขาก็คำนวณบอกบนพื้นฐาน 5,000 ตารางเมตรเขาไม่ผิด
อ้าวก็ททบอกไปอย่างนั้นนี่
เขาก็คำนวณตามพื้นฐาน 5,000 อันนี้เขาไม่ผิดนะเขาก็คำนวณ
ครับ
5,000 แล้ววิธีคำนวณเนี่ยเขาก็เอาเงินลงทุนทั้งหมดไม่หักค่าเสื่อมเพราะว่าคำว่าเงินลงทุนมันหักค่าเสื่อมได้ไง
ครับ
เงินลงทุนก็คือเงินลงทุน
ครับ
แล้วเขาก็ออกมาเมื่อโจทย์เป็นอย่างนั้นเขาก็คำนวณให้อย่างนั้นมันก็ออกมาไม่ถึงพันล้าน
ครับ
ไม่ว่ากันเพราะโจทย์มันผิดให้ 5,000 เท่านั้นเอง
ครับ
ไม่ว่ากัน
อันนี้รับได้นะฮะ
อันนั้นพอรับได้ แต่พอถึงสัญญาที่2 สัญญาร้านค้าปลีก
บริหารพื้นที่เชิงพาณิชย์
ค้าปลีกหรือเชิงพาณิชย์
ครับ
20,000 ตารางเมตร จริงๆแล้วเขาทำประมาณ 30,000 แต่ว่าก็ บอกให้เขาคำนวณ 20,000 เขาก็คำนวณ 20,000 เขาก็ไม่ผิดนะ
ครับ ครับ
King Power ทำ 30,000 ไปบอกเขาให้คำนวณ 20,000 เขาคำนวณ 20,000 เขาคำนวณตามโจทย์เขาไม่ผิด
เขาก็คำนวณตามโจทย์ ครับ
แต่พอคำนวณ 20,000 เนี่ย แล้วเที่ยวนี้เวลาคำนวณเนี่ย ไอ้ตัวอาคารเนี่ยเขาไปหักค่าเสื่อม30 ปี
ไม่เหมือนกับอันที่คำนวณอันเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
ไม่เหมือนกันเลยคนเดียวกันคำนวณสถาบันเดียวกันคำนวณ
แปลกดีเหมือนกันนะ
ไปหักค่าเสื่อมว่าอาคารเนี่ยมันใช้ได้30 ปีมันจะเหลือปีละเท่าไหร่แล้วสัญญา5 ปีเอา5คูณ
ครับ
มันตลกดีไหม เพราะว่าถ้าคุณไม่หักค่าเสื่อมเนี่ยมันเกินพันล้าน
ครับ
วิธีคำนวณก็เลยหักค่าเสื่อมซะเลย ซึ่งกฤษฎีกาเราส่งให้กฤษฎีกาบอกตกลงไอ้แบบไหนถูกเนี่ย
มันต้องอันใดอันหนึ่งสิ
กฤษฎีกาบอกว่าหักไม่ได้ค่าเสื่อมคำว่าเงินลงทุนเงินลงทุนมันมีค่าเสื่อมได้ไงล่ะเงินลงทุนเพื่อให้กิจการนี้ประสบความสำเร็จและ
ครับ ครับ
สามารถสำลิดผลหรือดำเนินอยู่ได้
ครับ
ตกลงมันก็ชัดเจนนะครับว่ามันจะต้องเงินลงทุนตั้งแต่ต้น
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ตกลงที่โดนไปด้วยเนี่ยผมว่าก็ให้คสสเนี่ยท่านดูแลซะก็ดีแล้ว
อ๋อ ครับ ก็ไปชี้แจงแต่คิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ยังไง
ก็ไปว่ากันก็แล้วกันนะครับแล้วก็บังเอิญเนี่ยคนในสถาบันทรัพย์สินปัญญาเนี่ยตอนหลังก็ไปนั่งอยู่หน้าห้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วย
ครับ อืม
ก็แปลกดีไหมครับ
อืม
ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับทำไมบังเอิญเนี่ยมันสอดรับกันเหลือเกินว่า นะครับ สอดรับกันเหลือเกินว่าหนังสือพิมพ์มติชนวันนี้เนี่ย
ครับ
โดยที่คุณเสถียรจันทิมาธรเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าคือคุณเสถียรก็คือวิพากษ์แห่งวิพากษ์เนี่ยหน้า3ของมติชนเนี่ย
ก็ใช้นามปากกานี่นะฮะ
เนี่ยแหละครับคุณเสถียรแน่นอนเพราะว่าผมดูสำนวนเนี่ยผมรู้ แล้วก็เป็นบุคคลที่คุณทักษิณรักมากบอกว่าโอ้เนี่ยสุดจำได้ไหมคุณทักษิณพูดว่าไง
โอ้จำได้ บอกว่าเป็นปัญญาชนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
หนังสือพิมพ์สุดยอดเป็นตัวอย่างเป็นเรียกว่าเป็น
เป็นแบบอย่างของปัญญาชนแหละ
วีรบุรุษ ทางด้านนี้เลยนะครับ
ครับ
ทางด้าน หนังสือพิมพ์เลยนะครับ คุณในบทความนี้ก็ไปเขียนอีกบอกว่า ผลตามมาของเรื่องที่ไปทำเนี่ยนะครับก็คือความเชื่อมั่นต่อการลงทุนในโครงการของรัฐทั้งที่แท้จริงแล้วความผิดไม่ได้เป็นของผู้ประกอบการ
ครับ
เพราะว่าผู้ประกอบการกระทำตามความเชื่อที่ได้การยืนยันและรับรองจากบอร์ดทอท.โอ้เหมือนกันเลยคุณจุลจิตพูดเลย
เข้าทาง
แล้วเหตุใดจึงมาลงโทษผู้ประกอบการเหตุใดไม่ลงโทษบอร์ดที่เป็นเจ้าของเรื่อง
ครับ
ซึ่งคุณบรรณวิทย์เขาเอาหมดซึ่งถูกแล้วคุณบรรณวิทย์ได้ทำถูกแล้วแต่นี่อันนี้เขียนอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปถึงว่าผลความเชื่อมั่นต่อกระบวนการบริหารจัดการภายในท่าอากาศยานโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุวรรณภูมิเพราะว่าเรื่องทุกอย่างยังไม่สิ้นสุดแต่บอร์ดก็แถลงออกมาเหมือนกับเป็นการสิ้นสุด
ครับ
ความเสียหายเบื้องต้นคล้ายกับว่าจะเป็นของผู้ประกอบการคือ King Power แต่เอาเข้าจริงท่าอากาศยานสุวรรณภูมินั่นแหละเสียหาย โอ้เหมือน
บอกว่าจริงๆสุวรรณภูมิเสียหาย
แล้วเหมือนกับไทย